ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาคดีลอบวางระเบิดขบวนรถไฟสายหาดใหญ่ปาดังเบซาร์แล้ว 2 คนนะครับขณะที่การรถไฟมีแผนกู้ขบวนรถและซ่อมแซมรางให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับ ความคืบหน้าคดีเหตุลอบวางระเบิดขบวนรถไฟขบวนสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขบวนที่ 707 หาดใหญ่ปาดังเบซาร์ในพื้นที่ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซ้ำ2ครั้งจนทำให้เกิดความเสียหายและเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงทางรถไฟเสียชีวิต 3 คนและได้รับบาดเจ็บอีก 4 คนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับล่าสุดมีรายงานว่าศาลจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลอบวางระเบิดในเหตุการณ์นี้แล้ว 2 คนครับประกอบไปด้วยนายอัสมันเปาะเลาะอายุ 27 ปีมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลลำไพรอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับซึ่งเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเคยไปสำรวจเส้นทางรถไฟเพื่อที่จะกำหนดจุดก่อเหตุ ก่อนหน้านี้ทหารก็ได้แจ้งข้อมูลให้เฝ้าระวังแล้วแต่ว่าช่วงเวลาแจ้งเตือนกับช่วงก่อเหตุห่างกันนานจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับส่วนผู้ต้องหาอีก1คนก็คือนายเจียรศักดิ์เพ็งเลาะอายุอยู่ภูมิลำเนาอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่ 6 นะครับตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับทั้งสองคนถูกออกหมายจับฐานทำผิดรวม 9 ข้อหาด้วยกันครับประกอบด้วย 1 ร่วมกันก่อการร้าย 2 สมคบกันเพื่อก่อการร้ายหรือกระทำการความผิดใดๆอันเป็นส่วนของแผนการเพื่อก่อการร้าย 3 เป็นอ้างยี่ 4 ร่วมกันกระทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่รถไฟที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะและบุคคลอื่นถึงแก่ความตายนะครับ 5 เอาสิ่งใดๆกีดขวางทางรถไฟทำให้รถไฟหลุดหลวมหรือเคลื่อนจากที่จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่การเดินรถไฟและบุคคลอื่นถึงแก่ความตาย 6 กระทำด้วยประการใดๆให้รถไฟอยู่ในลักษณะอันน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคล 7 ร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่โดยไตร่ตรองไว้ก่อน 8 ก็คือร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นยวดยานที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะและ 9 ก็คือร่วมกันมีและใช้วัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้เพื่อฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นครับส่วนความคืบหน้าการกู้ขบวนรถไฟที่ตกรางและซ่อมแซมรางที่ถูกลอบวางระเบิดมีรายงานนะครับว่าทางการรถไฟจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับถ้าไม่มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรเพิ่มเติมโดยขณะนี้เหลือตู้รถไฟที่อยู่บนรางอีก1ตู้ซึ่งจะยกออกในวันพรุ่งนี้จากนั้นก็จะเข้าซ่อมแซมรางเพื่อที่จะนำรถจักรเข้าไปเก็บตู้รถไฟอีก6ตู้ที่ตกอยู่ริมทางรถไฟครับ